ลูกได้พามาเนี่ย ได้พามาหาแม่ เพราะเหตุใดถึงต้องมา ทำไมถึงอยากมา ที่ดูอะไร ดูเฟซหรือดู YouTube
ดูยูทูบครับ
เป็นความรู้เป็นความรู้สึกของลูกครั้งแรกคือแบบว่า
แต่
มันหงุดหงิดลองไปเสี่ยงๆดู
เสี่ยง
ไม่แต่ก่อนเขาก็
ไม่ค่อยเชื่อ
ครับไม่ค่อยเชื่อก็โดนแหละโดนตอนนั้นโดน
เหมือนกับโดนของโดนอะไร
ใช่
ใช่ใช่เจ้าค่ะ
แต่พอภาวะเราเข้าใจ มาที่นี่แล้วเข้าใจไหม
เข้าใจมากขึ้นเยอะเลยเจ้าค่ะ
ตอนแรกก็กลัวเหมือนกัน ไม่กล้าสู้หน้าแม่เลย
ใช่
มันเหมือนมีอะไรอยู่ในตัวเองใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ดีขึ้นไหม อยากกอด
ดีดี
ไม่อยากหนีละ
อยาก
ใช่ไหม
จะกอดเป็นบางเวลา
<laughs> อ่ะ เปลี่ยนไปยังไง
ก็เปลี่ยนไปเยอะครับรู้สึกว่าจะ เห็นคนเห็นอะไร ขอทานอะไรก็มักอยากจะหยอดกระปุกให้เขา
อยากหยอดกระปุกให้ อยากให้
ทำบุญทำอะไรให้เขาไป
ใช่ไหม
ผมเคยสอนว่าต้องทำบุญทำทานด้วย
เออ แต่เขาไม่ฟัง
พูด แต่ก่อนเขาไม่รู้เรื่องเลยหรอกเขา
เออ เพราะฉะนั้นแล้วไม่เป็นไรนะ ไม่รู้ก็ไม่ใช่ผู้ไม่ผิดนะ แต่เราก็ต้องเรียนรู้เราก็ทำความเข้าใจ
ขนาดโดนของวันนั้นไปที่วัดอะไรเขายังไล่หนี พระยังไล่ออกจากวัดเลย
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าพระบอกว่าจิตตกผู้หญิงคนนี้จิตตกที่โดนอะไรแต่ว่า
อ๋อพระบอกว่าจิตตก
อ๋อ อ๋อ
หายใจจะไม่ออกแล้ววันนั้น
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
มันบีบหัวใจ
บอกจิตตก
ครับ
เออ ใช่ไหม แล้วจิตตกไหม ก็ไม่หาย
ใช่
แล้วมาหายที่นี่
ใช่
แล้วทำไมหาย ฮะ
ก็อาจารย์แม่ช่วย
อาจารย์แม่ช่วย อย่างลูกอะ ลูกที่เขาเห็นเขาดู YouTube แล้วเขาบอกลูกเหรอ ว่าให้พามา
แบบว่ามัน เขาจะเลื่อนผ่านมันก็เด้งขึ้นมายูทูบก็เด้งขึ้นมา
เหรอ
คือแบบว่า
เรื่อยๆเอ๊ะ
คือก่อนหน้าเนี้ยลูกก็เคยบอก
ยังไง
ตั้งจิตอธิษฐานปะ
ไปแล้ว ไม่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 เจ้าค่ะคือแบบมันสงสัยคือแบบว่ามีคนทักอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ เรื่องคนมีองค์ เรื่องมี
ใช่
เขาก็พูด
องค์
ก็เลยเปิดดู
นะ
แล้วของแม่เด้งขึ้นมา แล้วดูแล้วเป็นไง
ก็จะช่วยหนูลูกได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมาบอกแฟน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วลูกดูแล้วเป็นไง
ก็เขาสนใจแบบเวลานั้นเขาโทรมาหาโทรแต่โทรไม่ติด
เออ
เขาบอกว่าเขาไม่มีบุญ ผมก็เลยโทรลงโทรปุ๊บอาจารย์พ่อรับ
เออ
เออเขาบอกว่าผมมีบุญ
<laughs> เหรอ
โทรมาแต่อาจารย์พ่ออาจารย์แม่ไม่รับเลย
เหรอเขาโทรเหรอ
เขาโทรมา ครับ
มีอะไรบังอยู่ใช่ไหมคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ผมก็เลยลองโทรสักครั้ง
เออ วันนี้ก็คือได้สนทนากันละ วันนี้ก้าวเข้ามากี่ปีแล้ว จากจุดเริ่มต้นที่แบบไม่รู้อะไรเลย
4 ปี
ใกล้
เข้าปีที่4แล้วเนาะ
ใกล้จะ4 ปีแล้ว
3 ปีกว่าแล้วเนาะ
ใช่
ก็ถือว่า มั่นคงนะ แล้วก็คิดว่าค่อยๆไปทีละขั้นใช่ไหม
ครับผม
เจ้าค่ะ
ปีเราเปลี่ยนแปลงไปตามปีใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เราไม่ได้ดีทันทีเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ภาวะจิตลูกไม่ได้ดีทันทีใช่ไหม
ใช่เจ้าลูกเข้าใจเจ้าค่ะ
เข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจ
อันนี้แม่ขอเป็นวิทยาทานนะให้กับคนที่ติดตามแม่ว่าภาวะที่เกิดกับลูกเนี่ยตอนแรกลูกไม่รู้อะไรเลยแหละ
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วก็เหมือนหลงทางด้วยแล้วก็ไปมาหลายที่จนแบบว่าไม่หาย
ใช่เจ้าค่ะ ใช่ ใช่
เหมือนเราจิตตกไปหาพระพระบอกว่าจิตตกไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้
ไล่ออกจากวัดเลยครับผม
ไล่ออกจากวัดเลย
ผมนี่แหละพาไป
เหรอโอ้เข้าใจแล้วนะแต่ว่าการมาหาแม่แม่ก็ต้องบอกสุดท้ายแล้วก็คือว่าให้ปรับฐานจิตตัวเองแล้วก็เคลียร์ที่ตัวเราเองใช่ไหมลูก
ใช่เจ้า
หันมาทำสมาธิเยอะๆแล้วก็ดีขึ้นไหม ในแต่ละปีดีขึ้นยังไง
คือแบบ เหมือนไม่ได้แบบเออแบบก้าวกระโดดใช่แบบ
ทันทีเออเออ
มันเหมือนจะแบบตาม step ทีละนิดทีละนิด
เออ
ตอนไม่ได้ทำงาน ทำไม่ได้แต่ช่วงเขามาทำงานนี้ผมว่าไม่เห็นเขาบ่นว่าทำสมาธิไม่ได้ก็ดีขึ้น
คือ
ในช่วงเขามาทำงาน
ไม่ก็คือแม่ถามว่าจากที่ลูกเข้ามาใช่ปะครูกำลังบอกไงว่า ลูกกำลังบอกว่า เหมือนปีแรกดีขึ้นกี่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปีต่อไปดีขึ้นยังไง
มันเหมือนรู้ว่าเออแบบทำไมเราถึงเป็นแบบนี้
อืมเหมือนค่อยๆรู้
คือเคย ใช่เจ้าค่ะแบบ
ค่อยๆทำความเข้าใจใช่ไหม
มันแต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่ตัวเองว่าจะจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไง
เออตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจจน
ใช่ใช่
พอปีที่สองเริ่มเข้าใจมากขึ้น เออ เริ่มที่ปีที่สามเริ่มชัดเจน
ใช่
เริ่มเคลียร์ได้
แต่ยังไม่เท่าทุกวันเจ้าค่ะ
ยังไม่ได้ทุกวันก็คือ
คือแบบรู้แต่ว่ามันปฏิบัติ
ไม่สามารถปฏิบัติไม่ได้ทุกวันเออแต่ก็ยังหันมาทำ
ใช่เจ้าค่ะมัน ใช่เจ้าค่ะ
ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเห็นเราจากปีแรกแล้วมาปีที่สามแล้วก็ปีที่สี่เนี่ยมองเราไปอดีตกลับมาปัจจุบันน่ะเราดีขึ้นเยอะไหม
ถ้าเปรียบเทียบก็ถือดีก็ถือว่าดีดีขึ้นระดับหนึ่งเจ้าค่ะแบบเพราะว่ามันรู้เท่าทันจิตตัวเองจิตมารด้วยเจ้าค่ะ
เออ เออเพราะฉะนั้นแล้วเหมือนตามขั้นบันไดไหม
ใช่ใช่เจ้าค่ะ
เออค่อยๆดีแต่ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องใช้เวลาไหม
ต้องใช้เวลาและนานพอสมควร
เออ เออเพราะของลูกแม่บอกแล้วว่ากี่ปี
7 ปีเจ้าค่ะ
<laughs> ถึงจะเป็นปกติได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปเร่งรัดมันใช่ปะ
ใช่เจ้าค่ะ
เรื่องอย่างนี้มันต้องใช้เวลานะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นอะไรที่เรียกว่าเราต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจแล้วก็แก้ไขด้วยตัวเองแล้วก็เข้าใจในบุญและบาปเข้าใจในวิบากกรรมด้วยกรรมเราแก้ไม่ได้ไม่ว่าเรามีกรรมอะไรมาแล้วเราทำให้เราเป็นภาวะจิตตกแบบเนี้ย เราก็ต้องเคลียร์ด้วยตัวเราเองเราต้องปฏิบัติด้วยตัวเราเองแล้วเราจะแก้ได้นะ
เจ้า
สาธุนะลูกนะสาธุเป็นวิทยาทานนะ
ค่ะ